ทำไมหรอมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง
ไม่รู้ว่าไอ้ควาย
มึงอะวัว
อ๋อไม่ควรเลยอะ
ไอ้วัว
กูลองออกดารอนเบดดูนะ ดารอนเบดอันแรก ดูรันดูรันดูรัน ดารอนเฮียดูรัน หาเล่นเคลียร์หน้า หาเล่นนะครับ
เขียนไม่เขียนนี่อะไรนะครับ
หาเล่นนะครับ
จะได้ไม่โดนด่าเนี่ยการป้องกันเลย
หลา
พี่ไอ้ทาวี คาบ
ครับ อ๋อแสดงว่าเรียนอยู่
ไม่
คุย
อ๋อไม่
อืม
โม้ ไม่โม้หรอกครับแต่ก็พอตัว
น้อง
ผมหัดเล่นผมหัดเล่น
ตายแน่เลยไอ้เหี้ยโอ้แม่ง ไว้
อืมผมหัดเหมือนอะคือกูหัดเหมือนกัน
ขัดกันทุกคนนะไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย แล้วนี่กูต้องช่วยมึง ให้มันเร็วพี่ให้มันเร็ว
ไอ้ไอ้เหี้ยมะเร็ง โน
ถ้าไม่ได้กูจะได้ออกเกม จะได้ไม่ต้องมีภาระ
สวยเกิน
อะไร
กิ้วไปที
มาก็ไม่โดน
เอ้ยสวย
เย็ดเก้
ไป
มันขนาดนั้นเลยวะไอ้คำว่าทัศนายาโทนายาสะเพื่อน
ล่างแก่ครับ
เกินเกินอย่ารีบ
โอ้ย
ความดันลึกกันนักไอ้สัตว์
เอาดิพี่
โดนไปโดนไป
ตัดลึกนักเย็ดแม่
เล่นแม่ง
โดนกู
มีขอมีขอมีขอ
ต้องไปลึกอะครับ
เอ้าเชี่ย ละ
บอกแล้วหันเล่นไอ้ควาย กูยังเล่นไม่คล่องเลยเนี่ยว้าวว้าวเฮียอะไรล่ะไอ้สัส
ว้าว
โอ้ยเฮียตบปากไอ้เฮียแม่
อืม
ถ้ามันด่าปลาแล้วท็อกซิกไอ้สัส กูตายแล้วอ๋อ ได้ไปเลย
เหมือนมันจะหัวร้อนยังไงไม่รู้อะ
โอ้ยเชี่ย
เอามันร้อนๆไปก่อนมันจะได้เกร็งก
มันมี
โคตรรำคาญเลย
น้ำ
มึงต่อยคีบดิเหี้ย
พอกูจะตีแล้วแม่งตีก่อน
น้ำน้ำโฮนส์ จากน้ำโฮนส์ปะ
โลกนี้มันอยู่ยาก
ปากเอาไงวะ
บอกกูเล่นไม่เป็นไงโอ้ไอสัตว์ มึงออนทุกหน่อยก็ได้
ไอ้ป่าระวัง
โอเคเพื่อน
โอ้ยเฮียไม่โดนอีก
วิธีทำให้ร่างฟ้ายังไงแล้ววะไอ้กูลืมหมดแล้วเนี่ยเหี้ย
ตีไกลไงควาย
อ๋อ
แล้วมันจะตีไกลไงวะกูยังไม่รู้เลย
ไม่เราต้องทะลุก่อนเราต้องทะลุแล้วก็ใช้
เออ
skill
อยู่อะไร
จำได้อะไรเหี้ยพูดปุ๊บจำเลยเหี้ย อ้า ไม่มันจะเอามังกรมันจะเอามังกรมันจะเอามังกร
shit มึงก็ปักหวาดดีควาย
ไม่มันจะมาแกล้งกูดิ
น่าใจครับ
เมื่อกี้เลยน่ะฟังว่า
เบาได้เบาไว้เบาได้เบา
มาได้เบา
รอมาไอ้สัตว์รอมาไอ้เหี้ย
มาได้เบา มาได้เบาไม่มาหรอกไอ้สัส
ว่ามันนั่นลึก
ร่างใจครับ โอ้ยเหี้ย อันนั้นนั่นนั่นนั่นกลางมาทำไมอ่ะ
ลนไงลน
เฮ้ยเกินปะ กลางแจกครับกลางแจก
เมื่อว่า
แจกหมดอะตอนเนี้ยทุกคนพร้อมแจกอะ
เจ็บบ้างเพราะหมัดเกินเพราะเราคนถูกใจ
เริ่มใหม่คลิปกูสิบเก้าตัวอยู่เลยวะไอ้เหี้ย กูฟังคลิปแล้วกันเลยวะ
ไก่ยังวะ
เออใจจังวะ
มึงไม่ได้ใช้พลังแห่งท้านายัตโพนายักไงเพื่อน
มึงมึงมีลำโพงอะ คุยเหี้ยเลย โอ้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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระเทย มึงสิกระเทยโอ้มึงกระเทยไอ้ควาย
ไปกลับบ้านละ
เรานั้นคนเก่าส่วนเรานั้นคนใหม่ พอเรานั้นคนเก่าจะเอาอะไรไปสู้คนใหม่
อะไรไอ้บี
หลอกให้พยายามแต่สุดท้ายเขาไม่ต้องทำอะไรโอ้ได้รักที่บอกทีว่าปัดนั้นเป็นคนยังไง
บีควัก ไอ้ควาย
บีอกหักอีกแล้ว บ่อยเกินนี่บีบางที
มันมีประเด็นดราม่าบ่อยเหลือเกินในปัดเย็ด
บอกเลยว่า
โอ้แจกครับพี่น้อง
โอ้ จะตายเอา
บีอย่าลากูบี
มันได้ไหม
ไม่ได้
เออเหี้ย
วันมันก่อนไอ้เหี้ยมันร้องไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไว้พูดพูดเนาะ
ไอ้มันก่อนเดี๋ยวมันร้องวี มึงโชว์ดู จริงก็ได้ยังไงไอ้ควาย
เนี่ยกูอย่างชอบเลยคำว่าอย่าลาดกูเนี่ยไอ้สัตว์
ก็มึงจะลากูอะ
เอ้าแล้วมึงเอาได้ไหม
ได้
ได้พ่อ
ไอ้ก็ดูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
บีมอย่าพิมพ์อย่าพิมพ์พี่ดิ
อ่ะ
แล้วดูเออ
ไม่เก่งนะครับ
กูรีบพิมพ์ไอ้สัตว์กูจะเล่นนี้อ่ะ
ใครเข้ามาวะสัก
ทำไมอะแล้วทำไมอะ
เอาแล้วทำไมวะแล้วทำไมวะ
ใครไว้เฮีย กูไม่เข้าใจ
มึงต้องผ่านแล้วมึงต้องผ่านแล้วมึงต้องมึงสองสามมาเตือนคือเอาโง่
เพื่อน
ต่อยพ่อมึงล้มได้อ่ะ
จบจบครับจบจบ
โอ้ปาริโอเสียงยังเสียงยังเสียงยังโลกเสียงยังโลก
ทำไมหรอก็มันคือเรื่องจริงนะมันคือเรื่องจริง
แจ๊บแจ๊บแจ๊บแล้วไปแล้วไปแล้วขอโทษขอโทษขอโทษยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
อะไรอะไรมันคือเรื่องจริงอย่า อย่าร้องอย่าร้อง
กูตากูพ่อตาย
อย่าร้องดิอย่าร้อง
กูตากูพ่อตายเอาเรียกตายโอ้ไม่รักพ่อโอ้เรียบร้อยโอ้ไอเด็กเหี้ยเออไม่รักพ่อเลย
มันคือเรื่องจริงทั้งนั้นเลยเพื่อน มันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริงมากไอ้เฟซมึง
อะไรอะไร
อ้าวเชี่ยกูตายเฉย
เอาเฟซโอ้ยยอมแล้วโตโห
อะไรอ่ะวันนั้นยังต่อยกับพ่อมึงหน้าเซเว่นเลยอะไรพ่อมึงร้องไปหามึงมึงจำไม่ได้หรอ
มึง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 เอาเฟซมึงเอาเฟซมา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 
มึงจำไม่ได้จริงดิ โอ้ อะไรอะไรอะไร
มึงเอาเฟซมาดีพร้อมแอดเนี่ย
อะไรอะไรอย่าร้องดิฮัลโหล
วายลูกจนลูกจนไม่กล้าให้เฟซลูกจนลูกจนไม่กล้าให้เฟซ
อย่าร้องดิ อย่าร้องอย่าร้องเพื่อน
ไอ้ว่าแต่เล่นเกมอะไรวะน้องพี่เหงาวะพี่เล่นด้วยเนี่ย
เป็น L ครับ
เล่นเล่นอะไรนะ
L L L
เล่นไอ้เหี้ยเล่นไอ้เหี้ยน้องน้อง ไม่ไม่ไม่เล่นแล้วมีเกมมืดมีเกมมืดปะ
อะไร
ใครขอเหี้ยกูตบเดี๋ยวตบหน้าแหก
อุ้ย
เอ้ยหยุดขอดี เอามาหยุดเออเล่นลินเล่นลินพี่อะ
เล่นแอลอยู่มาเล่นด้วยกันนี่ขาดทีมเนี่ย
เล่นไม่เป็นโอ้โหแล้วโอ้โหเล่นแล้ว
เดี๋ยวพวกผมสอน
โอ้โห อาวีเล่นไม่เป็นเลยซับ
โอ้ เอ้ยมันไม่เหมือน อาร์ วี เกมเนี้ยเล่นง่ายกว่า อาร์ วี อีก
เอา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 เกมอื่นดี
เกมไหนอ่ะเอเปกับผมไหมอ่ะ
ไม่เอาพวก โอ้โหเหี้ยแต่ละเกมของมึงนะสูงส่งจังแต่ละเกมเหี้ย
เอ้า
เล่นไม่เป็นเอาเกมดีๆดิ
เกมไหนเดีย เฮ้ยเคาน์เตอร์ก็ได้นะ
โอ้โหมึงเอาเถอะ ไม่ใช่แนวเดียวกูแล้ว
ผมรู้คุณอาจจะเก่งเกม เอ พี เอส ไง
เอส เอฟ ไหม
ควาย
เอ็งมาเล่น เอส เอฟ ดีน้องๆ แล้วเงี้ยหาแม่กันเหรอ
อ้าวไอ้สัส
เฮ้ยพี่ก็พูดเกินจริง
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่พี่ว่าพี่พูดเกินไปพี่ขอโทษ
พี่ก็พูดเกินจริงเนี่ยน้องสุดที่รักพี่เลยเนี่ยน้องพี่ก็พูดเกินจริงน้องน้องเสียความรู้สึก
แนวใช่
เข้าใจไหมพี่ชาย
พี่น้องผมเรียนค่ะ
แล้วแล้วพี่เข้าห้องนี้ได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้กูเข้ามากูพิมพ์หนึ่งสามทุกห้องกับเขาได้เฉย
ลาดหนึ่งสองสาม
เออเหงา
กูว่าเราต้องเปลี่ยนรหัสอะไร
เอออย่าเบียดอย่าเบียดดิน้องโอ้ยยังไงพี่ออกพี่รู้
ไม่ไงผมกำลังซ้อมทีม แอล แอล อยู่ไงจะไปแข่งนะเนี่ย
อันนี้เป็นตัวแข่งเหรอ
อืมใช่
พี่เป็นตัวแข่งพี่เป็น
มึงอย่าหัวเราะกันดิมึงมึงก็ตัวแข่งไม่ใช่เหรอฮะไอ้สัตว์
พี่เป็นตัวแข่งพี่เป็นตัวแข่ง เอ้าพี่ชงอะไรเองต่อดิเองต่อเลย โอ้เองไม่ถามพี่พี่เป็นตัวแข่งอะไร
แข่งแล้วพี่
มาริโอ อันเดียวเดียวหาแล้วเหรอ
เอาซะ
เฮ้ยน้องมาเล่น เอส เอฟ ดี
ฮะเกมอะไรนะ
เอส เอฟ เอส เอฟ
เฮ้ยเกมไม่ดังไม่รู้จัก
เฮ้ย
เกิน
เอ็งอย่าบี้อ่ะ
เฮ้ยนี่ผมพูดจริงพี่เกมอะไรผมยังไม่รู้จักเลย
อ๋อ
หรือว่าผมเกิดไม่ทันวะเพราะเอเปกมันมาคุมหมดแล้วไง
เอ็งอายุ เอ็งอายุ เอ็งเอ็งเอ็งอายุเท่าไหร่น้อง
อายุยี่สิบ
อืมเสียงยังสิบห้าอายุยี่สิบเพื่อทีบหน้าให้
เย็ดแม่ไว้ไว้มึงจะแตก
น้องเอาอีตัวตัวพี่เปล่า
เอาแล้วพี่เล่นอาวีไม่เป็นไหมเหรอ
เอามาที่มึงปากดีหรอมิ่นกูหรอ
เอา พี่พูดเองนะอะไรของพี่เนี่ยโอ
กูยังชอบเลยว่ะเฮีย
้
เอ็งเอ็งแรงอะไรเอ็งแรงอะไร
แรงไดมอนด์
เออเออเออมาพาพี่ขึ้นคอมหน่อยด่วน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 
ขึ้นคอม
พี่ใจเย็นๆผมแอลอยู่ผมจะ Challenger แล้วเนี่ย โอ้ไปเอา blue อ่า blue หายสวยพี่สวยเอามังกรเอามังกรเอามังกร
ฮัลโหลน้องฮัลโหลน้องน้องเล่นอะไรดู
ครับครับพี่ครับพี่
เล่นอะไรอยู่น้อง
ผมเล่นแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปตามเพื่อนพี่มาเล่นด้วยได้ปะ
เอ้ยเปลี่ยนรหัสด้วยดิเหี้ย
กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนนานแล้วไอ้เหี้ย โทษทีนะพี่ จุ๊บๆเลย ไปจัดจัดนะที่สอง
เอ้ยพิมพ์มาเล่นลิ้นนะเล่นลิ้นนะ ไอ้เหี้ยเออไม่ดีเออไม่ดีสัตว์
โอ้น้องมันน่าจะบอกโอ้น้อง
ไอ้ที่กูได้ยินเสียงไอ้บีกูดูว่าพี่เข้ากลับมาเมื่อกี้ โอ้น้อง
เขาน่าจะอยู่เขาน่าจะอยู่
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เชิญเพื่อนพี่มาเล่นได้ป่ะไอ้เหี้ย
จบเลยหายเลยสัส
ไอ้กูเตะแม่งแม่ง
ออกออกไปเชิญเงินก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้ามา
ไอ้เข้ามาอย่างปั่นเหรอเหี้ย
กลัวจะปั่นประสาทพี่เขาอย่างเงี้ย
คือตอนนี้กูหลอนเสียงไอบีเป็นเสียงพี่เขาแล้วไม่ไหวว่ะ
เด็กเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
โอ้น้อง โอ้น้อง
เฮ้ย
เอาแล้วทำไมกูได้ แตกไปดิน้อง
มาแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็บอกโอ้เล่นลิ้นเล่นลิ้นเร็ว
ไว้มันจะเอากู
ไปเฟิร์ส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 รอสวนรอสวน
กิ้วแปะ เอาดิเอาดิ ตายไป
โอ้ย
หน้างี้
โอ้ยเช็ด
เฮ้ยเห็นระเบิด
ไม่ใช่จะไม่ใช่เรื่องนี้ผมจะไม่ชอบ
โอ้น้อง
ไม่เหมือนไม่เหมือนด่า
เหมือนพวกมึงคุยกันเป็นเพื่อนอะ
เหมือนปั่นนะเหี้ย เฮ้ยเกิน
ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดตัวเปิดมาตั้งแต่เด็กอื้อ
เออควรอะแล้วควรอะพวกมึงอะควรอะ
ทำไมตอนกูอยู่ไม่ไม่เข้ากันไว้
อ้าว
แตกเลยแตกเลย
ควรแอบแอบนั่นอะ แอบพูดอะ
เลเบนกูแตกไอ้เหี้ย แตก แตก
แตกบอยแตกแตก
Executed
กูยิงไม่โดนเมื่อกี้ ตรงไหนมึง เกิดแล้วยังไม่เกิด
อุ้ย โอ้ เช็ด
โอ้ยอูเดีย
ชิดนี่กันนี่
อะไรมึงอะไรมึง
แปด
แบบ
เออแค่นี้สิวๆนะโอแค่นี้สิวๆนะโอนะ
เอาว่างั้น
มีมานะพี่เฮียตายนะตายนะตายนะ
เออเออเออ ดูดูอันนี้ดูดู
จะว่างั้นมาดิ
เอามันเบียร์มัน
มา มา
กูว่าตาย
มึงมา กูหมัดเปล่า ไอสัตว์
โอ้แตกเรียบร้อยเย็บเยี่ยวเอ้ย
มึงทำไม
ทำอะไร
คือถ้ากูมีมานาเก็บสองไปแล้วนะ
บอกแล้วกูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
นี่อ่อน อ่อนให้นะเนี่ย อ่อนให้สุดๆละ อ่อนให้สุดๆละ ครับเลนกลางแจกสี่ตัวโอ้
ไอ้ซีเอง
เออเออมึงไม่ต้องเถียงกันกูแจกสองตัวเอง
เดี๋ยวมึงจบ
เดี๋ยวจบไอ้สัตว์เออนั่นแหละไอ้เหี้ยถ้ามันจบอ่ะมันยอมอ่ะ
เกือบตายไอ้เหี้ย กูจบกูจบเมื่อกี้กูยิงหน้าสุดท้ายเกือบตายแล้ว
ใช่เหรอ